หมดแก้วไว้เพื่อน
แก้วเว้ย
หมด หมดเฮ้ยอย่าเพิ่งถอนหายใจเอาเอายกยกยก
ไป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 
ยก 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 ยกไง
นี่ พอเลยนะ
อายุ
วะ
อายุอายุอายุ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยนี่แกทำอะไรของแกวะ
เออมาถึงก็ shot feel เลยนะเว้ยอายุ
เดี๋ยวไอ้ต้ามันต้องขึ้นร้องเพลงไม่ต้องให้มันกินแล้ว
อะไรวะก็กินนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นไรไปวะ
ถ้าไม่รู้ว่าเหล้ามันมีข้อเสียอะไรบ้างโดยเฉพาะกับเส้นเสียงของนักร้องก็ไม่ต้องพูด
เฮ้ยต้า นี่แม่หรือเมียวะเนี่ย บ่นพวกกูยับเลย
ปากเสีย ฉันเป็นผู้จัดการวงฉันมีหน้าที่ต้องดูแลไอ้ต้าถ้าพูดอะไรที่มันสร้างสรรค์ไม่ได้ก็เงียบไปเถอะ
โอ้โหแค่ต้ามันดังขึ้นมานิดเดียว ต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
เพื่อนกันนะเว้ย
เพื่อนที่ไม่หวังดีไม่ต้องมีดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ทำไมอ่ะ
ไอ้เจ๊ใจเย็นดิวะนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวพวกแกกินไปกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันไปเคลียร์อายุก่อน ไปอายุ ไปข้างนอกฉัน เร็ว เร็ว วันหลังแกอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ถ้าฉันเห็นว่าแกจะทำให้งานเสียอีก ฉันก็ต้องทำ
ฉันเข้าใจ ว่าแกต้องทำหน้าที่ของแก แต่แกเลิกใช้คำพูดที่มันเหมือนแม่ฉันเหมือนที่พวกมันล้อได้ปะ
คำไหนเหรอ ก็พวกมันปากเสียเอง ถ้าแกไม่พอใจที่มันล้อแกแกก็ไปด่ามันดิ
อยู่ นี่พวกเราโตกันแล้วนะเว้ย แกเลิกจ้ำจี้จ้ำไชฉันได้ปะ
เรื่องอื่น ฉันไม่เคยว่าแกเลยนะ แต่กินเหล้าก่อนร้องเพลงอ่ะ ฉันยอมไม่ได้ว่ะ
ฉันรู้ limit ของฉัน ฉันรู้ว่ากินแค่ไหนฉันถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แกไม่มีทางจะรู้ดีกว่าตัวฉันหรอก
โอเค ฉันขอโทษแล้วกัน
ไอ้ยุ
ปักต้า วอร์มเสียงเทียบคีย์เดี๋ยวเขาจะเอาจริงแล้ว หูหูก็ไม่ได้ตันเนี่ยพ่อ
บักต้า มึงเป็นอีหยังเนี่ยปกตินะบักออสเนี่ยมันโดนโบกไปแล้ว
อ้าวพ่อเป็นยังคือสนับสนุนความรุนแรงนี่นี่ลูกเด้นี่ยังไงคือจังเก็บมาเลี้ยงแม่
เอ้ามึงบอกฮู้เลยกูเก็บมึงมาเลี้ยงเนี่ย
อืม
ออส ฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะ จะทำสมาธิ
ไล่จังใดให้บ่มีคำว่าไล่เนี่ย
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยวะ คนอย่างมันไม่เคยนึกถึงใครนอกจากตัวเอง แกต้องหัดรักตัวเองได้แล้วยุ